สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน POSPOS นะครับจะมาสาธิตนะครับการใช้งานร่วมนะครับกับตาชั่งดิจิตอลนะครับวันนี้นะครับจะเป็นรุ่น Tiger นะครับเป็นตาชั่งที่เหมาะสำหรับเขาเรียกว่า ชั่งสินค้าทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของสด สินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นแบบประหยัดนะครับ ก็คือไม่มีเสา ถ้าเป็นรุ่นบางรุ่นเนี่ยมันจะมีเสา มี เสาเพื่อให้เป็นเรียกเป็น customer display ให้อยู่ต่างหากนะครับ ก็ ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวจะสาธิตนะครับการเขาเรียกว่าสื่อสารระหว่างโปรแกรม POSPOS ของเรานะครับ โดยเปิดโหมดตาชั่ง แล้วก็สื่อสารผ่านเจ้าตัวสาย Serial นะครับ RS232 ซึ่งในกรณีเนี่ยจะเห็นว่ามันมีสาย Serial นะครับเชื่อมต่อกับตัวคอมพิวเตอร์ด้านล่างนะครับ ผ่านพอร์ต USB นะครับ ซึ่ง ตัวโปรแกรม POSPOS ของเรานะครับ จะมีโหมดที่เรียกว่าเป็นโหมด เครื่องชั่งนะครับ ซึ่งรองรับทั้งบน Android แล้วก็บน iOS นะครับ ก็ในเคสนี้เนี่ยวิธีการก็คือเราก็เลือกรุ่นก่อน ซึ่งโปรแกรม POSPOS เราเนี่ยก็จะมีรองรับตาชั่งหลายรุ่นนะครับ มีทั้ง Tiger Cash แล้วก็เดี๋ยวทยอยเพิ่มอีกนะครับ แล้วก็ระบุการสื่อสารผ่านพอร์ตนะครับ แล้วก็กดนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้านะครับ ลองแล้วไม่ได้เนี่ยก็สามารถติดต่อมาทาง Line แอดนะครับ @POS POS นะครับ หรือ @POSPOS หรือเข้ามาเยี่ยมชมที่เว็บไซต์ POSPOS.co นะครับได้เลยนะครับคราวนี้เดี๋ยวผมจะสาธิตนะครับว่ามันทำงานยังไง ก็ในเบื้องต้นก่อนนะครับ อันนี้เป็นร้านสินค้าทั่วไปนะครับ สินค้าหมู แต่ผมไม่มีเนื้อหมูตอนนี้ ผมจะใช้กระป๋องโค้กนะครับ ก็ลองกดสินค้าสักตัวหนึ่งเข้าไป นะครับ มันก็จะขึ้นมาเหมือนกับให้เราทำการวางสินค้าไปนะครับ พอเราวางปุ๊บนะครับ จะเห็นว่าน้ำหนักขึ้นทันทีนะครับ ไวมาก แล้วก็กดลงตะกร้าเลยครับ โอเคนะครับ ก็เราสามารถกดได้เลยก็ได้ครับ พอกดปุ๊บนะครับในเคสนี้เนี่ย มันก็จะทำการอ่านค่าไปเลยนะครับ เห็นไหมนะครับ เรากดลงตะกร้านะครับลองกดสินค้าสักตัวหนึ่งครับ ในกรณีถ้าเกิดแบบเราต้องการจะกรอกเองก็ได้นะครับ มันก็จะมีปุ่มนะครับ ที่เป็นปุ่มตรงเนี้ยนะครับให้เราสามารถกรอกเองได้เลยนะครับ ก็คือกรอกจำนวนเองอะไรเองให้มันเหมือนกับเป็นหน่วยเป็นหนึ่งนะครับโอเคนะครับ ซึ่ง เจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับ ก็เราจะมีโหมด auto ด้วยครับ โหมด auto ก็คือเราสามารถกดให้มันลงตะกร้าอัตโนมัติครับ ในเคสนี้พอเราเขาเรียกว่าวางสินค้าปุ๊บเนี่ย พอเรากดปุ่มนะครับ เดี๋ยวมันจะทำการเขาเรียกว่าลงตะกร้าอัตโนมัติเลยครับลองกดเลือกสินค้าดู จะเห็นว่าสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันจะลงตะกร้าอัตโนมัตินะครับ อาจจะต้องวางสินค้าก่อนรู้สึกอันนี้จะต้องวางก่อน เอาสินค้าออกมาก่อนนะครับ เอาสินค้าออกจากตาชั่งให้หน่อยนะครับ เรากดเลือกสินค้านะครับ แล้วก็วางสินค้าลงไปนะครับปุ๊บเดี๋ยวจะเห็นว่ามันจะลงตะกร้าเราอัตโนมัติเลยครับ เห็นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถนะครับ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยยังมีความสามารถอื่นอีกมากมายนะครับ ก็ทางคุณลูกค้าสามารถลองติดต่อสอบถามมาทาง @ นะครับ POS POS นะครับได้เลยนะครับ เอาละในคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนละกันนะครับ สวัสดีครับ